<laughs>
Mitä piti sanoa? Kiitos.
นนี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถยี่ห้อของพวกเรานะคะ คาราโดนะคะ ที่เหมือนของพวกเรา เดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่ามือหนึ่งเขาขายอยู่ที่กี่ยูโรนะคะทุกคน มือหนึ่งอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ยูโรนะคะ บวกภาษีแล้วก็บวกอะไรแล้วอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ยูโรค่ะทุกคน สวยนะ ชอบสี สีข้างนอก เนี่ยค่ะทุกคน สีน้ำเงินแล้วก็ออกเทาๆ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อืมโอ้ยตรงนี้คือกว้าง กว้าง กว้างกว่าของเรานะคะ นั่งได้สองคนตรงเนี้ย แต่ของเราแค่นั่งได้คนเดียว
Äiti, tässä on tää, kun on vessa ja suihku samassa.
อืม แล้วตรงนี้โต๊ะก็เหมือนจะชิดไป หน่อย
Vessa ja suihku, kun meillä on erikseen.
อืม แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะสูงกว่าของเราด้วยนะคะ ตรงกระจก
Tappa se pallo nyt ensin tällä.
ตัวนี้ออกมาก่อนลูก ไหนดูสิ อือฮึครัวก็จะตกแต่งด้วยสีขาวครีมนะคะ สีขาวครีม อ่างล้างจานเนาะเล็กกว่าของเรา <laughs> แต่ของเราซื้อเป็นมือสองค่ะทุกคนไม่ได้ซื้อมือหนึ่งเนาะ มือสองของเราซื้ออยู่ที่หกหมื่นห้าพันยูโรนะคะ
Ei se kato.
ไหนดูสิ
Nyt se on suihku.
อ่า อันนี้ห้องอาบน้ำคือใหญ่มาก
Ja sitten toi käännetään tonne, niin tulee vessa.
อืม โอ้ย ถ้าเปิดฝาออกก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเราเราหารถแบบนี้แหละที่เปิดออกมาจะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็เป็นห้องห้องสุขานะคะ แต่เราไปเจอคันนั้นก่อน ซึ่งราคามันโอเค แล้วก็ดีไซน์มันมันมันสวย ตรงนี้ก็จะมีบันไดขึ้นสองขั้นนะคะ ก็คือถ้าตอนกลางคืนใครที่ตื่นมาเข้าห้องน้ำเนี่ย ต้องระวังดีๆ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยก็เคยหล่นไปหลายรอบแล้วนะคะ ตอนกลางคืนบางทีเราง่วงเราสลึมสลืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนเตียงนอน ก็สวยใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเบาะให้เพิ่มนะคะ หรือไม่เราก็ดึงออกมาให้มันมีความยาวเท่ากับขนาดของเตียงนะคะ ก็จะมีฟูกเสริมให้เราอยู่ น่าจะมีนะคะ ฝั่งข้างในนี้ก็น่าจะเป็นที่เก็บของเก็บของก็เนี่ยค่ะ เหมือนของเรานะคะ แต่เตียงเขาดูเหมือนจะสูงกว่าเรานะ ตู้เย็นอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งดูแปลกๆนะคะ ตู้เย็น ตู้เย็นผังรถของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ยูโรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ของแห้งนะคะ กาแฟกาแฟนะคะ เครื่องครัวต่างๆ ถือว่าโอเคเลยนะ ชอบชอบ เพราะว่ามันมันคล้ายๆกับของเราเนาะ ไป ไปกันค่ะทุกคน <laughs>